รถก็ได้เป็นไร
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานม่วงนะครับจะจัดส่งวัว กี่ตัวในห้อยอาร์ต
สิบสองครับ
สิบสองตัวนะครับทำยาเสร็จแล้วนะครับชุดนี้ทำยาเสร็จแล้ว ตอนทำยาเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ รถในอาร์มจะไปส่งครับค่ารถสองพัน
สองพันห้าสองพันห้า
สองพันห้า สิบสองตัวครับค่ารถสองพันห้าเป็นวัวไซส์เข้าขุนนะครับ ราคาเฉลี่ยตัวละเท่าไหร่ครับอาร์ต
หก
อาร์ต
หกแสนสามหมื่นสามพันสิบสองตัวตัวละห้าหมื่นสองเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
มีอะไรบ้าง มีค่าวัว
ค่าวัวค่ารถ
อ่า
ฝังหูพยาธิบำรุงวัคซีน
ครับผม ครบชุดนะครับครบชุดในวันนี้นะครับ อืมยากหน่อยสามตัวขึ้น หกล้อโอ้โห อือหือ
พอพอพอพี่เนตพี่เนตเตียตัวนี้เอียตัวนี้
ตัวนอนปล่อยนอน ตัวยืนปล่อยให้ข้ามไปเลย
เฮ้ย
นะครับ
เฮ้ย
ข้ามแล้ว ไม้กระตักเรามีเยอะแยะนะครับแต่ไม่ได้ใช้ เอ้ยมาแล้วไม้กระตัก ทิ่ม ไม่มองหน้าเลย งั้นก็เอาตัวนี้ลุกเอาตัวนอนลุกมั้ง ลุกสิลูกลุกสิลูกแล้วหันหน้ามานี่หันหน้ามารถนี่เออ หันหน้ามา ปึ๊บเออไปแล้วนำไปแล้ว เอาขึ้นไปสามเดี๋ยวจะมัดนะครับ
หักท้ายพี่ขึ้นหักท้าย พี่ไม้ไม้อยู่ไหนไม้ธรรมดา
นายห้อยอาร์ตโยง แล้วต้อง ใส่ปีอัพทุกตัวอย่างนี้ใช่ไหมอาร์ตหรือยังไง
ไม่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 
โอ้โหล้อขึ้นเลยเหรอ อ๋อเอาชุดที่ไม่มีสะพายขึ้นแบบนี้สามตัว เอาเรื่องยากๆก่อนแล้วค่อยง่ายทีหลังเนาะใช่ไหมอาร์ต แบบนี้ต้องแทงสะพายไหม
ไม่ไม่ แต่เขาไม่ปล่อยเลี้ยงครับ
อ๋อ เข้าขุนนะครับ อืม อืมเลี้ยงหัวให้ดี อาร์ตขยับบาร์มันมาข้างหน้า อือหือสามตัวแรกยุ่งยากนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ระวังระวังตีนเด้อระวังตีนมันเด้อ
เอาในเลย นั่นแหละนั่นแหละ
เอารถออกครับผม เราไปข้อไหนต่อพี่อาร์ต
นี่ครับ หัวรวมอยู่นี่หมดแล้วทำยาเรียบร้อยแล้ว
ข้อนี้เลยเหรอ อ๋อรวมอยู่นี่เลยโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่ใช่ไหมอาร์ต
ครับ
ราคาอีกทีที่
หกแสนสามหมื่นสามพันครับ
หารสิบสองเลย
หารสิบสอง
เบ็ดเสร็จเลย
ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืมนี่แก่จริง ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่อะร้อยสี่สิบได้ไหม
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบแล้วครับ
อืม ฟันแท้ประมาณ
โอ้
สี่สี่ขึ้นหรือว่า
สี่ขึ้นหกมีแปดมีเต็มเลยอย่างนี้ฟันเต็มเลย
อ๋อแบบนี้เต็ม
ไม่เหมือนครับ
เออ
บางทีแปดมันอาจขึ้นครึ่งเดียวอย่างนั้นยังไม่เต็มครับ
<laughs> อ่า <laughs> เฮ้ย มันเตะหรือไงน่ะ อ๋อ ฝังหูเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
พยาธิเรียบร้อยพยาธิใช้ของอะไรครับ เอฟนอกไหม โอ้โหไม่พูดถามไม่พูดเอามาโชว์
อ่านไม่ออกอะ
โอ้โหนี่นะครับราคาเท่าไหร่ นี่ดูบน
สองพันหกร้อยครับ
ครับผม <laughs> นี่นะครับ ขวดใหญ่ครับสองร้อยมิลลิลิตร ซื้อได้ที่ไหนครับ
มามาจบยาสัตว์ครับผม
<laughs> เปิดท้ายเลย แบบนี้เป็นวัวโครงตัวเมียนะครับจะส่งอีสานครับผม โครงโครงตัวเมียเข้าขุนที่อีสานแล้วผมจะไปทางไหนแล้วพี่ชาบ
เยอะอยู่ในวันนี้เนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปึ๊บ เฮ้ย ก้าวสิลูกเออ ไปกินอาหาร ไปกินดีอยู่ดีโอ้โหนี่ครับ เซโรเล่ก็หลายตัวนะครับ เขาสั่งกี่ตัวครับอาร์ต
ห้าสิบครับ
ห้าสิบตัวร้อยไหนอะ
สี่หมื่นกว่าห้าหมื่นกว่านี่แหละครับ
นี่นะครับ จัดให้กันเป็นชุดๆไปเลยสั่งอาร์ตคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
นู่นนู่นไว้ส่งรอบหลัง
นี่ นี่ฮะนี่สี่หมื่นกว่านู่นเท่าไหร่
นี่สี่หมื่นกว่า
มีสองสองชุดสองราคา
วันนี้ส่งราคาเดียววันนี้ส่งแค่นี้ครับ
เออวันนี้ส่งราคาห้าหมื่นกว่าไปก่อนครับ
เนี่ย อย่าทำอย่างนั้นลูก
ฟังพี่อาร์ตรับโทรศัพท์นะครับนี่
ครับ
นี่พูดเพราะเหลือเกิน
ครับ ขายทุกวันครับ
นี่ <laughs> ขายทุกวันนะครับ
ครับ
ไม่ขายก็ไม่มีรายได้นะครับพี่น้อง
ครับ
รับครับ
ครับ ครับ อีกกี่เดือนนะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆออกเดี๋ยวมันก็อันนั้นครับเดี๋ยวก็ นมลงครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันให้มันครบกำหนดก่อนครับ
สามตัวสองตัวนี้เป็น
ไม่มีถ้าถ้าไม่ติดมันเป็นสัตว์แล้วครับ
ชาโลเล่ครับสองตัวนี้ชาโลเล่สวยจริง อายุดี
อืม อ่าแสดงว่าติดติดแล้วครับ
อืม
ติดครับติดครับ อ๋อติดแน่นอนครับ ลงมั่งครับ ครับ ครับ
อีกตัวได้เนาะ โอ้ตัวนี้แข้งขาใหญ่ดีจริงๆ แก่มากครับตัวนี้โอ้โห
ครับครับ ครับครับ
ไปลูกไปค่อยๆไปกินอาหารลูก เดี๋ยวไปทดสอบน้ำหนักด้วยใช่ไหมอาร์มอาร์ม เดี๋ยวไปชั่งด้วยนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ เราไม่ได้ชั่งปลายทาง <laughs> แต่ไม่ได้ชั่งต้นทางไว้ให้เขาเผื่อไว้ ปกติเขาจะชั่งกันปลายทางนะครับ นี่ชั่งต้นทางกันไป สวนดูว่ามันหนักเท่าไหร่ อีกตัวนี้ตัวที่สิบสองครับ ชาโลเล่ร่างกายดีแล้ววัวสี่หมื่นกว่าได้กี่ตัวแล้ว
ได้แปด
ตอน <laughs> ตอนนี้ได้สี่หมื่นกว่าไว้แปดตัวแล้วนะครับ ไปส่งที่เดียวกันนะครับส่งที่เดียวกัน ไปเข้าขุนเหมือนกันครับ อันนี้ส่งร้อยห้าหมื่นกว่าไป อือหือดูดู เรียบร้อยครับสิบสองตัวขึ้นรถแล้วให้ดีต้องอีกตัวเนาะสิบสามตัว อืมสิบสามสิบสี่ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปรอดูน้ำหนักกันนะครับว่ามันจะหนักสักเท่าไหร่ สิบสองตัวนี้ ของสวยกำลังเดินทางไปครับผม ค่าวัวค่ารถค่ายาพร้อมกันเลยนะครับทีเดียวจบ
หมื่นกว่าหมื่นหกอะไรครับหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ
ทีเดียวจบเลยนะครับชุดนี้ น้ำหนักมาแล้วนะครับสิบสองตัวครับหกตันหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมครับผม เดี๋ยวให้นายฮ้อยอาร์ตคิดให้ดูว่าตก กิโลกรัมละเท่าไหร่ นะครับ
หกหมื่น
ตัวอยู่บนรถเลยครับ
หกแสนสามหมื่นสามพัน
ครับผม
หาร หกตันหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามบาท
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามบาทครับ สามบาทถึงสี่บาทนะครับก่อนเข้าขุนนะครับวัวชุดนี้ครับ
รวมยา
รวมแล้วนะรวมแล้วนะรวมยารวมค่ารถแล้วจะไป ที่ไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับยังไม่รู้จะไปไหนเลยครับ รวมยารวมค่ารถแล้วตกร้อยสามบาทครับผมสิบสองตัวนี้
ห้าร้อยสิบเอ็ดโล
ห้าร้อยสิบเอ็ดโลครับผมแล้วจะขุนออกเท่าไหร่แบบนี้เจ็ดร้อย
โอ้เจ็ดร้อยแน่นอนมันเพราะวัววัวขุนนี่มันต้องขึ้นตัวละสองร้อยโลอยู่แล้วน้ำหนักช่างเข้าเลย
ได้นะเออ โอเคครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับน้องสาวคนสวยของเรามาแล้วบริการของกินด้วย <laughs> ติดตามด้วยครับผมทีมงานม่วงวันนี้ส่งงานครับผม วันนี้ส่งงานวันนี้ส่งงาน สิบสองตัวไปเข้าขุนครับขอให้อ้วนเร็วโตไวครับผมสวัสดีครับ